ตอนนี้เราอยู่กันที่โคราช บ้านเกิดของ
เอแคลร์ลูกหลานน้องโมจะสวยหนูจะสวยประจักษ์ขนาดนี้เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะมีสี่แยกเอแคลร์อยู่ข้างหน้าตรงนั้นแหละ
แล้วเอาดอกไหนปรุงยาเหรอจะทำไมถึงสมบูรณ์ขนาดนี้ร้านนี้อย่าไปกินเลยเหมือนเขาซื้อ
เอ้ยลบหลู่นั่นศาลลิตโพนี่นั่นน่ะ จะไหว้ไหมแล้วข้างๆนี่ศาลอะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
ใส่ผักป่ะคะ
ใส่มันมือจะไม่ทำเหี้ยเลยเหรออีกข้างนึงอะ
ไม่เป็นไรมากป่ะ
นี่ดูกระชากวิกออกไปดิ
โอ้ยเลิศอ่ะโอ้ยเต็มขาเลยเฮ้ย
เหมือนจับของคนอื่นอะแคทเธอรีน
เคี้ยวไว้ไปปะ
อุ้ยอุ้ย you wanna fight?
อุ้ยผู้ชายหล่อ
โอ้ยหล่อมาก
เอาเอาเอาใส่ใส่ไม่ได้ก็เอาซื้อไปเลย
แบบนี้น่ารักป่ะสำหรับเราน่ารักน่ารักมากน่ารักมาก
ทุกคนเอิร์กโดนจีบแล้ว
แล้วคนโคราชจริงๆอ่ะเวอร์ป่ะ
เวอร์
ขนาดไหนเวอร์ขนาดไหน
เวอร์ขนาดเวอร์
ห้าสิบห้าจุดห้า